ทธกุณังพายามรส
มิง
พาธรรมเมตังพายามรส
มิงพระสังฆ
ทานังทุกขโลกขยังวิ
วัน
ชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพ
โรค
สัพพภัยสัพพโคสเนีย
จัน
ไลวิวังชัยเยสัพพ
ทา
นังสัพพลาภังภ
วัน
ตุเมราคันตุสุ
รา
คันตุอุดรรสมิง
พระพุทธคุณังอุดร
รสมิงพระธรรมเมตังอุ
ดร
รสมิงพระสังฆา
นัง
ทุกขโลกขยัง
วิวันชัย
เยสัพพทุสัพพโสสัพพ
โรค
สัพพภัยสัพพโคสเนีย
จัน
ไรวิวังชัยเยสัพ
พระ
ทานังสัพพลาภังภ
วัน
ตุเมราคันตุสุ
รา
คันตุเยสันรส
มิ
พระพุทธคุณังเยสันรสมิง
พระธรรม
เมตังเยสันรสมิงพระ
สัง
ทานังทุกขโลกขยังวิ
วัน
ชัยเยสัพพทุสัพพ
โสสัพพโรค
สัพพภัยสัพพโคสเนีย
จัน
ไรวิวันชัยเยสัพพ
ทา
นังสัพพลาภังภ
วัน
ตุเมราคันตุสุราคันตุ
อาก
การสมิงพระพุทธคุณัง
อากาศมิงพระธรรม
เมตังอากา รสมิงพระ
สังฆ
ทานังทุกขโลกขยังวิ
วัน
ชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพ
โรค
สัพพภัยสัพพโค เสนียด
จัน
ไร วิวันชัยเยสัพพะ
ทา
นังสัพพะลาภังภ
วัน
ตุ
ตุ
เม ราคันตุสุรา
ขันตุปัทวีลสมิ
พระพุทธคุณังปัทเวรสมิง
พระธรรม
เมตังปัทเวรสมิงภาสัง
ทา
นังทุกขโลภะยังวิวัน
ชัย
เยสัพพะทุกสัพพะโสกสัพพะโลกสัพพะ
ภัย
สัพพะเคราะห์เสนียดจันไร วิวัน
ชัยเยสัพพะ
พะ ทานังสัพพะลา
ภังภวันตุเม ลังคันตุสุลังคันตุ
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้ง
แปด
ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกัน ล้อมรอบครอบทั่วอนันตารส
เส
มานาเขเตสมัน
ตา
สัตโยชนะสัตตสหาสา
นิ
พุทธาชาลัมปริ
เ
เต ราคันตุสุรา
ขัน
ตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้ง
แปด
ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำ
แพง
แก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้อง
กันห้อมล้อมรอบครอบ
ทั่วอนันตารสเสมานาเข
เต
สมันตาสตโยชนะสัตตสหาสา
นิ
ธรรมาชาราปริ
เ
เต ราคันตุสุรา
ขัน
ตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้ง
แปด
ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำ
แพง
แก้วทั้งเจ็ดชั้นมา ป้อง
กัน
ห้อมล้อมรอบครอบตัว อนัน
ตา
รสเส มานาเขเต สมันตาชตโย จั
นะสตส
สหสานิปัจเจกพุทธ ชาลาปาริเขเต ราคันตุ สุรา
คัน
ตุริมัสมิงมงคลจักรวาล ทั้งแปดทิศ ขันธสันดาน ของข้าพเจ้า
สีเหลืองเนี่ยย่าง
ข้าพเจ้า
มาแล้วแล้วไปกินเด้อ
ตั้งสติกำหนดไว้
บรรยากาศกวนข้าวทิพย์นะครับบ้านอำนาจนะครับ
ออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหน
หอม
ร้อยหนและพันหน
กำลังได้เข้าที่นะครับ แคนแล้วเริ่มแคนแล้ว
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เดี๋ยวยังมาใจอีกนี่
เอ้าโมโหแล้ว
โอ้ยมันจะเป็นอะไรไง บอกเห็ดอยู่นี่ดู บอกให้มาเป็นอันนี้บ่ว่าบ่เอา ว่าเขามาที่มือก็คือว่าให้เขาว่า
พยาบาลสอนหน่อยพี่วะ นี่มาใส่
เตาเป็นแตกเราก็เปลี่ยนเตาไหม หน่วยที่สามหรือมูชี ว่าเตาเก่าที่แหลกเตาเก่า อาจารย์มาเอาหน่วยหน่อยอะไรกระทามู มูชีมามารุ่นมู มูหนึ่งเทมูชีเขาก็ตั้งกระทะ